สวัสดีครับมื้อนี้มาลากรถพี่น้องคุณ โอ้ยมันเป็นตะขึ้นมารถอัน นี่ครับ โอ้ย ตายแล้ว มันเป็นทำบ่มันเป็น เดี๋ยวสิให้มือกล้องไปถือทั้งหลังนะครับเด้อพี่น้องเนอะ เป็นจะไหนเนาะพี่น้องเออเฮาลงไปเบิ่งกัน มื้อนี้เฮา ใหญ่มีผู้ใดมาเด้อ ถ่ายเขียนเขียนมึง ปั๊บ
โอ้ยซ้ำอีกสองคันบ่ขึ้นมาเถอะ
โอ้ย มันเป็นน้ำข้นครับรถมันแห้งอยู่ โอ้มันสิขึ้นแล้วนะน้อยเดียวน้อยเดียว
จะมีแคบ
นักมิชลินบ่วะ
อืมหาเอียงแง่บัด
ฮะ โอ้ยบ่ต้องย่านซ้ำนี่แต่ของข่อยแฮงยกล้อพุ่น
อืม
อยู่หัวเสือน่ะเนาะเหยียบอัน เหยียบเทิงอัน
สองอ้อยก้าสองอ้อย
ที่ถูกกูว่าไรร้อนพานหวังว่า
หน้าหน้าหน้าแม่เอกแห้งหนักเอ้ย
ไอ้กับว่า ที่รถพาลงไว้ตมเล่นๆเนี่ย
ผมคนก็มีประสบการณ์ โดยหมกเมาเสื้อแดง
ไม่อยากจะคุย สำหรับเรื่องอ้อยพี่น้อง
ประสบการณ์สำคัญ ลมเจ็ดหนึ่งดึงสองเที่ยว ที่ซื้อๆกับดึง ลองมือบ่ทำนี่ ฟังอีกบ่
มีรถสัปเหร่อครับแห้งกว่าหมู่ครับ
มันมีใหม่อยู่หลัง
บ่มีความครับ มีแต่เนิง
กินละละ ย้อนกี่แก่นหรอวะ
ล่างล่างยาว
ไอ้เปียกอย่ามาถือกล้องให้ข่อยนะ เออ
ไม่ยอมเสียนะ
พุ่นไปท้ายยังพุ่นตี
ยากยากนะ
พี่พี่
ไปหารถห้อง
โอ้มันต้องอยู่ทางนี้แหละหารถมันนี่
เกิดตัวเสียงมืด
โอ้ยกล้องข่อยซื้อตั้งสามหมื่น
มือได้นี่นะเสียงยีเกิน
บ่บ่ได้ย้อนเนาะครับถืออยู่ลักษณะนี้
อยู่ไหนมันบ่หยอดมันวะจะถือกระหยอด
นี่อ่ะ ถือไปนี่
บ่แม่นเห็น
จับพี่จับพี่จับพี่อย่าให้มันบังที่ล่ะ
เออหัวอยู่ บ่วางเดี๋ยวล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวประวัติแห้งเลยดิ
แต่เห็นรถมันเอียงซื่อๆดอกมาเลยถ่ายคลิปนะ รถไถตั้งลำไหมวะ
เปลี่ยนมองแล้วบ่
มองนั่นแหละถือแล้ว
เอ้า เอียงแห้งแล้วเอียงแห้งแล้ว <laughs> บ่ได้ดอก
ไปตั้งลำไหม ลงรถหรอกรถไถ ไอ้ไม่งามๆเอามาให้นะ ไม่ใหญ่ใส่ดึงถอย
โอ้มันได้ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้
มันจะฆ่าเจ้า ง่วงไม่ใช่เลย ปากโอ้ตรงห้องใหม่ มันได้แค่ที่เขาเหยียบแล้วมัน
โอนบ่ขึ้นดอก
อันนี้ไปเรื่อยเลยมันดันไปเรื่อยเลย
มันต้องขุดพี่ แม่นบ่
นี่เดียว
เออ
บอกเปียกไปเอาเสียงมา
ถอยได้ยังไงเนาะ ถอยบ่ได้
เออถอยบ่ได้ดอก
เสียมเสียม
ห้ามถอยเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวเสียมมาก่อน
อ่ะ เอฟ ซี
พี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำใหม่กัน อ่ะฝากถือเลย
โอ้โหใส่อ้อย
เดี๋ยวค่อยใส่
อัดเอ้ยดูสิเนี่ย
ไอ้เปียก มาแม่หน้าที่เจ้าแม่เจ้าจะไปนั่งยังอยู่หั่น
ดูดูใส่อ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ครับ
ไม่เป็นไรสองต้น
จิ้ม
สองต้นเอง
ตัดออกเลย
เร็วเร็วเร็วเข้าไปอยู่ไกลกันไม่ได้ดอกเงินมันสิไหลหาดกัน
จะลากแล้ว
อย่าไปเบิ่งเด้อสองซองนั่นพี่น้องเบียร์บ่ได้กิน
ถึงถึงเขาเล่งถึงเขาเล่งง่ายๆไหม
นี่นี่ละคนไทย
ย่างข้างหลังเหม็น
เห็นแกมีหัวอยู่หรอกไหม
นี่มันก็ได้ตักขาวใส่เพื่อแล้วล่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้นเลยเอาขึ้นหลังหลุมพ่อเลยเออ เอาขึ้นหลุม เดี๋ยวโทรเดี๋ยว
เครื่องต้องดึงไปพุ่น
เออ
โอ้โหนั่นออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงดึงไปนี่เลย อ่า นั่นแหละนี่แหละ เอา
ฝากไทยนะ กดแล้วแหละ ไทยอย่างเดียว โอ้ เอา
ว่าลงหมุนของโตว่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่มันอยู่มานั่น โซ่เบิ้งกันโซ่เบิ้งนั่น เกาะดีมานั่น
เอา เอา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ บ่ไปวะ บ่ไปเลย
ดับดับครับก้าตีน
ดับกะว่าดิ
สัปเหร่อดับก้าตีน
ว่าขึ้นครับว่าขึ้น
บ่ขึ้นเลย
เอาตัวพุ่นมาเอาตัวพุ่นมาดึงบักเกอร์มาดันดัก
ถอยถอย
ถอยมาได้ถอยจะ
ถอยถอยต้องหาไม้พัดไป
เร็วเร็วเร็ว
อย่าบักจกนะนะ
<laughs>
เหยียบไม่โค้ไปได้ยังไงวะ ไม่ได้ดอกเอาขั้นนี้ไปอยู่ดาวไม่ได้ดอก มันต้องประคองดาบน้ำ
เพิ่นจะเอาถอยบ่
โอ้ยไม่ต้องถอยเลยน้อย
ถอยได้สิ
ไม่ต้องถอย ไม่ต้องถอย ถอยไปก็ยุบก็ไปเรื่อยวะ
ไม่มันสั่นบ่
มันต้องแป้นฉีกนะวะ
เครียดแล้ว
แม่ไม่ตายไปใส่
โอ้โจ้ย มื่นไปไหววะจูดว่า
เดือสูมโหลดเอาไปไม่ไม่ขีดมีอยู่นี่
ยังมาในคืนนี้อยู่ น้อง
ยังบ่
เอาสองคลิปไปเลยตัวเฮามาได้ยากเลยล่ะ
ห้องถอยหน่อย
แต่เขายังสิเอาหาพุ่น
เพราะมันไหนมีแห้ง
แต่ละหาหาของใส่ทางนั้นก็ได้ ตอนนี้มัน
โอ้โห
ไม่ตัวนี้
ปลาแถ่ครับพอปลาลังครับหมุดยางแน่งเลย
มันอันนั้นอยู่แล้ว
แล้วหลักถอยหลังครับแป๊บ ชาติชาติถือกล้องเลยนะ เร็ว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  อ้าวมาต้องถือหรอกครับ เดี๋ยวเด้อ ยันเกียร์ก่อน พามาเบิ่งมุมเพิ่งรถไถเบิ่งมัน ฮะ เอาออกวะ อาถือไอ้นั่นนะ รถไทยเราเลย เอายังโอ้ยังเว้ย
เอา เบิ่งเททากอโซครับ เอ๊ะสุดยอดอยู่แล้วครับ เอา โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ ไปเลยครับ มา
แล้วแม่นว่าว่าเรือคนรอ
มันติดบงรถไถเลยเนี่ย
อืม
โอ
โอ้้
อันตรายอันตราย บน
ไปก็ไม่ได้หยุดเลยล่ะข่อยก็ลากอยู่แต่ว่ารถเจ้าประมาณน้ำข่อย รถเจ้ามันแห้งเนาะรถไถมาได้เนี่ยล่ะ
เอาใส่ปะ
อะ
ทำไมใส่ปะ
ใส่ไหม โอ้รถไถแห้งจนว่ามาได้เนาะ รถเจ้าไปแห้งเองประมาณน้ำข่อย
จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
น้อยเดียว
เอาแป้นเอาแป้นมา นี่ดึงมาสิ
แน่ก็ลากเลยได้ล่ะก็บอกให้ข่อยหยุดเนาะ
โอ้ยหลากไปเลย นี่มันหอดคุณแล้ว
เออ
เดี๋ยวมองกี่ดินขาวๆเลยเดี๋ยว
รถข่อยมันบ่ไปก็รถเจ้าบ่แล่นน้ำก้นข่อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป้นมาใส่ เอาแป้นเอาแป้นเงาๆไว้ ไม่ไม่แป้นเต็มเลยวะ
เดี๋ยวนี้ได้ยักหมื่นครับเดือน
ยังพอดมือเล
โอ้บ่เสียดอก
ย บอกคืออะไร
สิบกว่ามื้อแล้วบ่ได้ฮอด
บอกว่ายอดมันตกไงวะ
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วถ้าบ่ถ้าบ่ถ้าบ่ได้ฮอดหมื่นนั่น โอ้ บ่ได้ดอก
บ่แม่นเจ้าเนาะ
ขาดทุนแล้วขาดทุนแล้ว
เจ้าได้เดือนละ
โอ้บ่ได้ดอก
ฟังไว้ได้พี่น้องได้แสนหาไหม โอ้
เดือนนี้ว่าสิ
สปอไหม
เดือนนี้ว่าสิเอาแสนหนึ่งจักสิได้บ่ได้ได้ YouTube กำลังได้สามหมื่นหนึ่ง
อยู่ อะอันเดือนนี้ได้ สามหมื่นแล้ว
โอ้ยถ้าได้ปานนั้นก็ดีว่าเนาะ
โอ้ได้สามหมื่นแล้วหอดแสนอยู่ดอกพี่น้อง
รอเรียนกันผมนัว
อืมแม่นดอก
นัวหัวมวนกันไปเนาะ เอฟ ซีเนาะ
ได้ อืมเป็นไงบ้างวะคุยใหญ่เด้
อืม ห้วยห้วยห้วยตื่นเบิด
<laughs>
ขอแล้วว่ามันรถอึบลงมาทางนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แป้นนี่แข็งครับว่าบ่หักว่ะ
อัดเอาเท่านั้นล่ะ มันบ่ได้ลูก หมอมันกระดกกระดกกันบ่อันนั้นมันกระดก
เอาก้นก้นยังไงพี่น้องก้นยังไง
ไอ้ดินมันเสมอ
ถ้าขึ้นทางลาดยางได้นี่แห้งครับครับท่านนี่ แล่นนี่บ่เห็นส่วนมันละ
บอกให้แล่นไปบอกให้รถไถหยุดโอ้
จะข่อยดิเชียผู้ใดเนาะข่อยก็บ่ฮู้แล้ว
อ๋อมันหอดทางเลยเด้เนี่ยหอดทางนี่เนี่ยต้นแลน
มันแม่นอยู่มันแต่ว่ามันบ่ทันได้ฮอดนี่มันบ่ทันได้ฮอดนี่
เรื่องสิหอด
เอาไว้ว่าหรอ
เลเบียนเด้อเลเบียน
<laughs> เนี่ย
อีกเสาะใส่ เป็นรอนะ เดี๋ยวจะไม่ใช่ อีก
ต้มเอียนเย็นเบิด
นั่งลงพอ
ย่านได้ไปอุ่นนี่อยู่นี่
ให้เสียม
เอาพร้อมยัง พร้อมแล้วบ่ อ่าถือถือ กดกดกดไว้แล้วแหละ
โอ้ เดี๋ยวนะ ไปเลย ยินว่าอะไรล่ะ
อย่าเศร้าเด้ออย่าหยุดเด้อ
ฮอดพุ่นแหละโรงงานเลยเฮา
ไป เอา เออไปแล้วไปแล้วไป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  เลยไปเลยไปเลยไปเลยเหยียบเหยียบเหยียบ เออโอ้ไปแล้วครับ อ่า นี่ครับ โอ้โหกว่าจะขึ้น ย้อนไม่แป้นครับ ยายจมอีกแล้วล่ะ โอ้ สนั่นบ่ อืมสำนีเอง สุดได้ปะ ได้กินต้มเอี้ยนแล้วบ่ โอ้ นี่ครับสุดรอครับ ว่าไรซอปอเนี่ยบ่ขึ้นนี่เลย
รถบ่แห้งเนาะ คนแห้งก็รถเนาะ นี่เด้ทางออกแม่นบ่ออกนี่บ่
เรียบร้อยแล้วผมก็โอเคครับสำหรับคลิป
เอ้า คลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อ
ถอยแหล่นะ
ไปเลยบ่